สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลงทุนในพระเครื่องรางกับผมทีมเทวธรรมนะครับ
พระเกจิรูปแรกที่จะนำเสนอใน อี พี หนึ่ง พระมงคลวราจารย์ เชิญ ปุญญสิริ วัดโคกทอง จังหวัดอยุธยา ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ในสมัยรัชกาลที่ ห้า มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สิริอายุได้ เก้าสิบสอง ปี เจ็ดสิบสอง พรรษา ขออนุญาตขายของหน่อยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจอยากลงทุนในพระเครื่องรางกับเรานั้นจะมีบริการพิเศษดีๆยังไง หนึ่ง รับประกันแท้มาตรฐานสากลนิยม บริการตั้งแต่วันแรกที่เช่าไปครับ สอง เมื่อท่านเบื่อ อยากเปลี่ยน สามารถเทิร์นเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับ สาม ทุกองค์ที่เช่าไป รับประกันเช่าคืนขั้นต่ำ และรับประกันเช่าคืนไม่จำกัดระยะเวลาครับ สี่ หรือว่าหากยังไม่อยากขายคืน ยังอยากเก็บไว้ แต่มีเหตุให้ใช้เงินด่วน มีบริการรับจำนำครับ ห้า อยากลงทุน แต่ตอนนี้ยังไม่มีเงินก้อน มีบริการผ่อนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ และ หก สำคัญที่สุดครับ แนะนำว่าอยากให้ลงทุนด้วยความชอบและศรัทธาก่อน อย่าเก็บเพื่อการเก็งกำไรเพียงอย่างเดียว เพราะสินทรัพย์ทุกอย่างราคามีขึ้นลง พระเครื่องรางก็เช่นกันครับ และสำหรับท่านที่สนใจลงทุน ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลไหนของหลวงพ่ออะไร สามารถทักเข้ามาได้ที่ ไลน์ เฟซบุ๊ก หรือว่าโทร ตามรายละเอียดที่แจ้งไว้ได้เลยนะครับ เอาละครับ สำหรับวัตถุมงคลแรกที่จะนำเสนอในตอนนี้จะเป็น เหรียญหล่อราชสีห์เชิญธงหลังยันต์กลับ เนื้อนวโลหะ หลวงพ่อเชิญ วัดโคกทอง จังหวัดอยุธยาครับ เหรียญนี้จะสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันอายุของเหรียญนี้ก็ สามสิบ ปีพอดีครับ ยกตัวอย่างเหรียญหล่อดังกล่าวตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ทั้งนี้ราคาจะขึ้นอยู่กับความสวย ความนิยม สภาพ ความหายาก และสภาวะเศรษฐกิจครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่เราจะไปดูตำหนิเก๊แท้ของวัตถุมงคลรุ่นนี้ดูยังไงนะครับ ผมอยากจะนำพาทุกท่านชมกับความงามศิลปะและความหมายต่างๆที่แฝงอยู่ในวัตถุมงคลรุ่นนี้กันก่อนนะครับ นี่ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ทุกท่านเห็น เนื้อจะเป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะโลหะเนี่ยครับ จะผสมมาจากโลหะทั้งเก้าชนิดนะครับ รวมกัน แล้วก็อย่างที่สอง ถ้าทุกท่านเห็นนะครับ จะเห็นว่าพิมพ์ทรงพระของหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองเนี่ย จะมีพิมพ์ทรงคล้ายกับพระของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ใช่แล้วครับ หลวงพ่อปานท่านเป็นหนึ่งในอาจารย์ของหลวงพ่อเชิญนะครับ นี่ ซึ่งหลวงพ่อปานครับท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อเพิ่มวัดโคกทองก็คืออาจารย์ของหลวงพ่อเชิญครับ นี่เราไปดูด้านหลังกันครับ จะเป็นยันเกาะเพชรที่ท่านได้มาเรียนมาจากหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับนี่ อันนี้ครับเขาเรียกว่ายันเกาะเพชรนี่ครับนี่บริเวณนี้ แล้วก็พุทธคุณของยันเกาะเพชรนะครับตามตำราของหลวงพ่อปานก็คือหนึ่งจะไม่ตายโหงครับสองจะไม่ถูกคุณผีคุณคนสาม ป้องกันอันตรายจากบุคคลที่จะเข้ามาทำลายด้วยวิชาการต่างๆครับสี่ จะไม่ตายด้วยพิษของสัตว์นี่ และถ้าทุกท่านสังเกตอีกนะครับนี่จะเห็นว่ายันเกาะเพชรนะครับจะกลับหัวนะครับนี่อันนี้เป็นพระ ที่ยันเกาะเพชรกลับหัวนะครับไม่ใช่เพราะว่าปั๊มผิดหรืออะไรนะครับแต่เป็นความตั้งใจนะครับความหมายของยันกลับก็คือกลับจากร้ายกลายเป็นดีนะครับอืม แล้วก็ที่ทุกท่านเห็นอีกเห็นไหมครับนี่ จะมีคำว่าเสาห้า วันเสาห้านะครับก็คือเป็นวันเสาร์ขึ้นหรือแรมห้าค่ำเดือนห้านะครับตามคติความเชื่อโบราณเนี่ย ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความเข้มแข็งนะครับแล้วก็มีพลังมากหากจะประกอบพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลในวันเสาร์ดังกล่าวนะครับ วัตถุมงคลนะครับจะมี พุทธคุณทางด้านคงกระพันแคล้วคลาดมากกว่าวันปกติแล้วก็ถือว่าวันนี้เป็นวันธงชัยนะครับนี่ แล้วก็เรากลับไปดูด้านหน้ากันครับ ด้านหน้านะครับทุกท่านจะเห็นว่าด้านบนนะครับเริ่มจากซ้ายขวาชุบ นี่ จะเห็นว่ามียันอยู่สองด้านนะครับยันสองด้านดังกล่าวนะครับเป็นยันที่ หลวงพ่อเชิญนะครับท่านได้ไปเรียนมาจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะครับ จะเป็นยันครูของท่านอีกยันหนึ่งเลยนะครับส่วนใหญ่จะเห็นอยู่ในพิมพ์พระสมเด็จของหลวงพ่อเชิญครับแล้วก็ ถัดลงมานะครับนี่ก็จะเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อเชิญเองครับ แล้วก็ถัดลงไปอีกนะครับจะเห็นว่าเป็นรูปสิงห์ สิงห์นี้ก็เหมือนกันนะครับหลวงพ่อเชิญท่านได้ไปเรียนวิชาสิงห์มาจากหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุอยุธยานะครับ สิงห์ครับเป็นสัตว์ที่แสดงถึงอำนาจราชศักดิ์ตบะเดชะนะครับแล้วก็ ส่วนสิงห์เชิญธงนี่นะครับเป็นเครื่องหมายของชัยชนะครับ อืม แล้วก็มาถึงช่วงที่ชี้ตำหนิเกแท้นะครับว่าเหรียญรุ่นนี้มีตำหนิ เกหรือว่าแท้ยังไงนะครับนี่ เราโชคดีอย่างหนึ่งครับคือพระของหลวงพ่อเชิญนะครับจะไม่ค่อยมีเกเท่าไหร่ เพราะว่าเกไม่คุ้มครับส่วนใหญ่พระของท่านจะเป็นเนื้อเงินหรือไม่ก็ตะกรุดทองคำครับแล้วก็ ท่านขายไม่แพงครับขายที่ราคาวัดผมจำได้ว่าตะกรุดทองคำเมื่อก่อน วัดให้เช่าบูชาหนึ่งร้อยบาทแล้วก็เนื้อเงิน ให้บูชาสามร้อยบาทครับ ก็คือหลวงพ่อเมตตามากๆครับนี่ และอย่างตำหนินะครับตำหนิตำหนิของวัตถุมงคลรุ่นนี้เลยก็คือนี่เห็นไหมครับ ดูง่ายๆครับชอช้างตรงนี้ครับ ตรงโค้ดโค้ดตัวชอ แค่นั้นเองครับ นี่ สำหรับคุณงามความดีของหลวงพ่อเชิญที่ท่านได้ทำไว้นั้นนะครับมีมากมายเหลือคณานับ ท่านได้พัฒนาวัดโคกทองจนได้ชื่อว่าเป็นวังกลางนาของอำเภอผักไห่ ท่านช่วยเหลือสงเคราะห์ชาวบ้านญาติโยมโดยไม่แบ่งชนชั้นวรรณะไม่ว่าจะยากดีมีจนท่านเมตตาเท่ากันหมดครับ ท่านบริจาคเงินสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลสร้างสาธารณกุศลต่างๆมูลค่านับหลายร้อยล้านบาท และถ้าหากว่า คุณผู้ฟังมีโอกาสแนะนำให้ลองไปเที่ยวไปทำบุญที่วัดโคกทองกันดูนะครับไปกราบรูปเหมือนของหลวงพ่อเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ที่เป็นการนำเสนอประวัติและวัตถุมงคลของหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะครับ สำหรับ อี พี หน้านั้นจะเป็นประวัติและวัตถุมงคลของหลวงพ่ออะไรโปรดติดตามกันนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันฝากทุกท่านคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ